โอ้โห ดูเอาให้ทุกคนทายครับ นี่คือ ชื่อ เจ้าเหลาน้อยนะครับ ก็ ผมเขียนไว้เองนะครับผม แล้วก็ อือหือ ดูดิ ชา น้ำชาเจ้าเหลาครับ เนี่ย พามาดูชาเหลาน้อยครับ น้ำชาเหลาน้อย อ่าก็ต้องขอบคุณไปยัง พี่ เอฟ ซี นะครับ ที่ฝาก น้ำชาให้เหลาน้อยนี่ครับ ก็ทั้งหมด โอ้น่าจะหลายลิตรนะครับ อย่าว่า อันนี้เลยสองแกลลอน ก็คือพี่แกก็ให้มา ขนาดพอๆกันนะครับ แต่ว่าก็แบ่งให้ ช่าง ที่อู่ ได้ ลิ้มรสด้วยนะครับ มีความหอม หอมกรุ่นเอ้ยแล้วไอ้สองขวดนี้ใช่ป่าวะเนี่ย <laughs> ที่ใส่สองขวดนี่ เราต้องวางให้กลมกลืนกันหน่อย <laughs> นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะพี่น้อง เหลาน้อยของแท้ นะครับ ก็วันนั้นผมลองจิบดู โอ้โห พี่น้องแสบท้องเลยครับ จิบนิดเดียวเองนะ ไม่ได้ว่า นี่นะ ก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ อย่าดราม่านะครับ มันอยู่ใกล้ แต่ว่า อยู่ใกล้ตู้ของเขาแต่ว่า ก็เก็บไว้ตรงนี้ เพราะเราไม่ได้เปิดได้อะไรอยู่แล้วนะครับ เป็นของฝากจาก พี เอฟ ซี ครับ ที่ แกเอารถมาทำที่ผม แล้วก็แกฝากให้ รอบที่แล้วแกก็ฝากให้เหลาน้อยไปแกลลอนหนึ่ง รอบนี้นี่โอ้โห ผมคิดว่านี่ น่าจะ ประหยัดต้นทุนเสียตินไปได้หลายวันเลยครับ นี่พี่น้อง สำหรับเจ้าเหลานะ เท่าแก่ก็ไม่ได้ซื้อให้กินหลายวันเลยแหละนะครับ เออ ก็ วันเสาร์นี้นะครับ น่าจะออกเดินทางนะครับผม เดินทางไปอุบล นะครับ แล้วก็จะไปแวะที่บ้านกรวด อ่าก่อนนะครับ แวะที่บ้านกรวด เพื่อที่จะ เอา น้ำจันไปให้เจ้าเหลาน้อย นะ น้ำจันน้ำจัน อ่า พี เอฟ ซี ฝากน้ำจันให้กับเจ้าเหลา นี่นะครับสำหรับรถคันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วพี่น้องนี่ลงมือให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็ ชาร์จแบตอยู่ครับแบตไม่มีไฟไม่มีก็ชาร์จแบตนะครับ ก็มีพี่ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามในทางช่อง YouTube แกก็อยากจะให้เอารถของแกมาทำให้เสร็จเหมือนกันแต่ก็ ผมก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวช่วงนี้ผมต้อง อ่าจะได้เดินทางกับอุบลนะครับ มันจะไม่ได้ดูแลรถให้นะครับก็เลยเดี๋ยวรอกลับมาจากบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้รถก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับรถมีเข้ามาเรื่อยๆมาทำเรื่อยๆ เอ๊ะผมลืมอะไรวะผมลืม ฝาครอบกระจก อีกข้างหนึ่ง อยู่ไหนนะ สีขาวสีขาว อยู่ไหนนะ หาไม่เจอเว้ย อืม อย่าบอกนะว่าคืออันนี้ โอ้ นี่ มันเอามาเปลี่ยนกับ โอ้ย ประยุทธ์ มันเอาตัวนั้นกลับนี่มันเอาตัวนี้มาให้ ของท่านนี่ ผมก็ว่าอยู่มันคือยางไปหยิบเอาสีขาวนี่มันเอาตัวนี้มาให้นี่ของใหม่นี่ โอ้โหยอุตส่าห์พ่นสีแล้วผมว่าอยู่ผมเสียมาใส่มันไปใส่ นี่มันออกมานี่ กล่องมัน ฮะ แม่นของคันนี้ล่ะนี่ นี่เด้ เจ้าก็เบิ้งที่นั่น <laughs> ผมก็ว่าอยู่ผมหาสีขาวก็บ่เห็นเนี่ย
อ๋อท่านได้พูดหมดฟัง
พ่นเรียบร้อยหมดแล้วแต่มันไปถือมันเอากลับไป ปักแอร์ปักแอนเอากลับมันเอาตัวนี้มาไว้ให้
ผู้ได้เอามากกว่าเดียวที่เด็ก
ฮะ
ผู้ได้เอามาก
อันนี้ก็ต้องเอาไปให้ช่างสี พ่นให้ใหม่ครับเป็นสีขาว นะ โอ้ ไอ ของ มาด้ากันนั่น
เอาอ่ะ
อืมสีขาว เขาเอามาให้ใหม่ เออเพราะว่าตัวนั้นมันขามันหักหมด เพราะตัวนี้เขาเอามาให้ใหม่นี่
ท่านขาวเลย
เออขั้นขาวขั้นปะเข้าประกอบนี่แหละ อืม ห่ออย่างดีเลยวะ บุ้ยห่อทอง เพื่อนแหละ จวดจัด อืม
พี่สูนี่ไปทางไหนล่ะคือบ่เก็บ
สมัยก่อนห้องพ่นห้องนี้เป็นของจานแปะ ของเสน่ห์
เก็บโคตรแล้วนั่น
ฮึ
หมอยมาพ่นก็บ่มา บ่พ่นแล้วคือว่า
บ่ เศร้าแล้วปลดเกษียณแล้ว โป้บ่เมื่อยเด้ <laughs> พ่นสีเมื่อยติดกระดาษ
ลูกน้องคนซักเป็นบัด
ฮะ
ลูกน้องคนซัก
เออเออ ปั่นมากับมือก็ต้องพ่นตลอดนะ อืม โอ้กุญแจบ่ทิ่มเลยวะโอ้ <laughs>
แล้วห้อยยัง
กุญแจย่านรถเสียกุญแจนี่เอาตลอดได้วะนี่
แล้วคนตัว
เอ้ย เผลอบ่ได้ดิ
เมื่อฮอดบ้านแล้ว
เมื่อฮอดบ้านน่ะนะ
เออเมื่อแล้วเนี่ยมันชายเดี๋ยวที่มันไปอยู่บ้านไปนั่งทั่ว
บ่
เมื่อละมั้ง
อืม
ถามว่าดอก
บ่กล้ามาดอก ขนาดบักอยู่ก็ยังบ่มาเฮ็ดงานอยู่นี่
อันนี้ก็ตัวคือกันแต่ว่า
ตัว อืม ลื่นครับลื่น จะเลิกงานแล้วเดี๋ยวค่อยปัดกวาดครับปกติก็จะกวาดทุกวัน อืมมาหยอกเบาเอกันนี่ เอ็น เอคนขยัน ขยันเฮ็ดงานแต่บ่ค่อยได้ขยัน
เจ้าก็บอกคืออะไร
อืม เก็บเงินไว้แต่ซื้อควายว่าซั่นว่า บ่ได้เก็บเงินไว้แต่งเมียได้อเอ ไว้เฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มควาย
บอกปานนั่นเนาะ
อืม เขาจะบ่เห็นบอกวัยรุ่นฟาร์มเงินล้านว่าเห็นบ่ เออ
ฟาร์มเงินล้าน
อืมฟาร์มเงินล้าน
ก่อนสิได้ฟาร์มเงินล้านยันเก่งก่อนดิ
<laughs> จริง <laughs> มันสิซอยจุกันบ่
เออเอาสิซอยจูก่อนเนี่ย
อืม อ้ายยังขายลาบอยู่บ้านนี่เอามาขากันจักสองโตสิว่าเด้อ
การเจ้า
อืม บ่ได้บ่ได้ พอแต่สิได้เป็นฟาร์มแน่บ่ได้เป็นจักเทื่อ
ก้อยเบิด
อืม คนคนละ คนละเส้นทางเด้ กับอ้ายอ้ายขายลาบเนาะ
คนหนึ่งขายคนหนึ่งคนหนึ่งเลี้ยงวะ
อืม เออ อันนี้รีโวครับคันนี้รีโวชนหน้ามา ชนหน้า ก็เขาให้อู่เหมาซ่อมครับคันนี้ ให้อู่เหมาซ่อมการที่เราเหมาซ่อมนี่ก็ ขึ้นอยู่กับเรา หาอะไรนะครับว่า เราจะ หาอะไรได้ราคาถูก หรือราคาแพง ถ้าเราหาอะไรได้ราคาที่ย่อมเยาแต่คุณภาพของอะไรมันดี เราก็มีกำไรอันนี้พูดแบบไม่โกหกนะครับเปิดเผยเปิดเผยต่อกันไปเลย นะครับแต่ทีนี้การที่เราจะซื้ออะไรพวกนี้ เราจะซื้อยังไงถึงจะได้อะไรของดี เราก็ ต้อง ไปที่เชียงกง นะครับหาซื้ออะไหล่เชียงกงเพื่อมา ชดเชยกับอะไหล่ตัวที่มันเสียหายนะครับหนึ่งเราก็ save เรื่อง ค่าใช้จ่าย ในเรื่องของอะไหล่แท้ไป นะครับเราก็เราก็ได้แท้แต่ว่าเราได้เป็นเก่านะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ว่าเก่าไม่มีคุณภาพนะเก่ามีคุณภาพนะ นี่ก็จบครับงานก็จบ ตอนนี้ก็ ช่าง โป๊ะช่างสีลงมือแล้ว น่าจะอีก วันสองวันน่าจะได้พ่นสีครับคันนี้ ชนหน้าอย่างเดียวแต่เจ้าของโคตรรวยเลยครับ โคตรรวยด้วยเจ้าของ เจ้าของรถคันนี้อันนี้มันไม่ใช่พูดโอเวอร์นะ ที่บ้านแกนี่มีเฟอร์รารี่ มีลัมโบกินี่มีปอร์เช่มีครบหมดอะ แต่ว่าแกเป็นคนที่แบบ ชอบชอบสวนไงชอบสวนแกก็เลยตั้งบริษัทจัดทำสวนขึ้นมาให้ลูกน้อง อ่ามีงานทำนี่ครับ พี่แกรวยมาก นะ ไม่บอกนะว่าบ้านแกอยู่แถวไหนเดี๋ยว เอฟ ซี จะไปปล้นแก <laughs> แต่รวยจริงๆครับแกมีเต็นท์รถหรูนะครับแกมีเต็นท์แกเป็นเจ้าของเต็นท์รถหรูนำเข้านะครับผม อยู่ในย่าน แถวแถวประเวศนะครับแถวแถวประเวศแถวแถวคลองตันนู่นแหละนะครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรเนาะแกอยู่ใกล้ๆกับ ตรงข้ามกับสำนักงานเขต อ่า เขตอะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่าเขตสวนหลวงหรือเขตอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแต่แต่ว่าอยู่โซนนู้นแหละโซนประเวศ โซน คลองตันนั่น นะครับข้ามศรีนครินทร์ไปนะครับข้ามถนนศรีนครินทร์ไป นะครับเต็นท์แกใหญ่มากเนี่ยพอๆกับอู่เลยเต็นท์แกใหญ่ข้างในก็จะมีรถหรูจอดเต็มเลยผมเคยไปครั้งหนึ่ง แต่ว่าที่ไปบ่อยที่สุดก็คือไปที่บ้านแกเนี่ยบ้านของเจ้าของรถคันนี้โอ้รวยจริงครับพี่น้อง โอ้แล้วคันนี้ของไผ่นอนี่ คือเป็นตะฮักคันนี้ อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม เย็นแล้วจะเลิกงานแล้วขออนุญาต เก็บกวาดก่อนปัดกวาดถูไถก่อนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ พาดูน้ำจันเหลาน้อยก็เลยไหลยาวมาถึงข้างล่างเลยเจอกันใหม่ครับผม bye bye